อันนี้คือต้นว่านใบพายนะทุกคน นี่นะคะ หัวเขาจะเป็นแบบโขดๆแบบนี้เนาะ นี่
หัวมันหอมใหญ่
เหมือนหัวหอมใหญ่เลยอะ อันนี้มันหลุดออกมา เดี๋ยวเรานี้ไปปลูกกันดีกว่า เนอะ ดูดิ
ปลูกก็ขึ้นมาฝัง
ปลูกก็ขึ้น ปลูกก็ขึ้น นี่ดูสิ เห็นไหม เดี๋ยวไปปลูกกันดีกว่าเนาะ
ตายยากของของเป็นหัว
อืม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องชาวสวนคนสวยนะคะ วันนี้นะคะวี่ก็ ไปรดน้ำต้นไม้เนอะ และได้ ต้นอันนี้มาค่ะทุกคน ว่านใบพายนะคะ ใบเขาจะเหมือนใบพายนะคะ เหมือนพายที่พายเรือนะคะ ก็เลยเรียกว่าว่านใบพายนะคะ อันนี้หัวก็เหมือนกับหัวหอมนะคะ เหมือนหอมใหญ่เลยนะ ต้นเนี้ยดอกเขาจะเป็นสีขาวนะทุกคน เดี๋ยววันนี้ไอวี่ก็จะมาปลูกลงกระถางนะคะ แบบ ให้โชว์โขดแบบนี้นะคะ ให้ดูนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ของเรานะคะ ก็พร้อมแล้วนะคะ กระถางไอวี่ก็จะใช้เป็นดินร่วนนะคะ ใส่มาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกลงไปเลยค่ะ จับรากเขาให้ดีเชียวนะคะ พื้นที่จะคับแคบไปนิด <laughs> โต๊ะเหมือนจะเต็มไหม เหมือนโต๊ะจะเต็มอ่ะ อ่าวางไว้ตรงนี้เนาะ โอเค ก็ใส่ดินลงไปเลยนะคะ ต้นแม่พันธุ์ของเขานะคะ ก็ ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนอะ ตั้งแต่เรามาปลูกบ้านหลังนี้นะคะ ที่นี่ การดูแลก็ไม่ยากนะคะ ก็รดน้ำเขานะคะ เช้าเย็นนะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยละลายช้าเนอะ หัวว่านนะคะ ไม่ต้องฝังก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบโชว์โขดได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกใบออกมาเพิ่มนะคะ แล้วก็ให้ดอกนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ดินลงไปให้ ให้ทั่วแบบนี้นะคะ ก็ นี่นะคะ กดรากเขาไปนิดนึงก็ได้นะคะ อย่ากดแรงนะคะ เดี๋ยวรากเขาจะแบบช้ำเนาะ ค่อยๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ วี่จะใช้ แร่ภูเขาไฟนะคะ โรยด้านบนนะคะ เพื่อเป็นการปรับสภาพดินนะคะ ให้ดินร่วนซุยทีเดียวแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราแร่ภูเขาไฟมาโรยก่อนนะคะ รอสักครู่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ วี่ก็เอาแร่ เพอร์มิทพันไลท์อะไรเนี่ยแหละ <laughs> แร่ภูเขาไฟเนี่ยแหละ เออ เอามานะคะ แล้วก็มาใส่ ไว้รอบๆต้นเขา เพื่อปรับสภาพดินนะคะ ให้ร่วนซุยนะคะทุกคน และหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็รดน้ำนะคะ นี่นะคะ ใส่ประมาณนี้ บางคนเขาก็เรียกว่าหินภูเขาไฟเนาะ บางคนก็เรียกว่าแร่ภูเขาไฟ แล้วแต่เลยนะคะ ว่าใครจะเรียกอะไร ก็ ใช้ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววี่ก็จะรดน้ำนะคะ นะคะ รดน้ำเขาให้ทั่วเลย นี่ค่ะเราก็จะได้แล้วนะคะ ต้น ต้นอะไร ว่านใบพายค่ะทุกคนเราก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันเนอะว่าเมื่อไหร่นะคะ เขาจะให้ดอกนะคะ ทุกคนหรือว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ให้ช่องชาวสวนคนสวยด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้า